สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเขตอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ ก็มาในรุ่น JA Solar นะครับ 460 วัตต์นะครับ เป็นแผง Tier 1นะครับ เดี๋ยวไปดูงานติดตั้งกับทีมงานของเราด้านนู้นนะครับ เป็นงานติดตั้งบนหลังคานะครับ เป็นบ่อบาดาลเก่า 4 นิ้วนะครับ น้ำนี่มากน้อยยังไม่รู้นะครับ บรรยากาศน่าอยู่เลยนะครับนี่ ทุ่งนานะครับ มีเถียงนานะครับ มีบ่อปลานะครับ เลี้ยงปลาเยอะนะครับ ต้องหมดฝนแล้วก็ต้องมาดูเรื่องน้ำกันให้ต่อเนื่องนะครับ ก็เลยจะติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์กันวันนี้นะครับ
เป็นบ่อเก่าขนาด 4 นิ้วนะครับ เป็นบ่อน้ำซึมนะครับ น้ำมองเห็นอยู่นะครับ บ่อลึกประมาณ 36 เมตรนะครับ เราก็จะหย่อนกันที่ 8 ท่อนนะครับ 8 ท่อน จะใช้ปั๊มตัว 1,100 วัตต์ตัวผอมนะครับ 3SC8 ตัวนี้น้ำเขาจะออกที่ 8 คิวนะครับ ท่อ 1.5 นะครับ พอเราเช็คบ่อแล้วนะครับ มันลงปั๊มตัว 750 วัตต์ ตัวอ้วน 14.5 คิวไม่ได้นะครับ ข้างล่างเจาะประมาณน่าจะ 3.5 นะครับ เพราะว่าปั๊ม 3 นิ้วนี่ลงได้สบาย แต่ว่าปั๊มตัว 4 นิ้วติดนะครับ ติด ฝนหยุดแป๊บเดียวนะครับ น้ำก็แห้งหมดแล้วนะครับ ก็อาศัยน้ำบาดาลต่อนะครับ แผงนี่ติดตั้งบนหลังคานะครับ พอดีพื้นที่เหมาะเจาะมากนะครับ หลังคาหันทางทิศใต้ก็วางบนหลังคา 3 แผง ก็เป็น JA Solar นะครับ ตัวนี้ 460 วัตต์ Half Cut Cell นะครับ จำนวน 3 แผง เซลล์ PERC เซลล์สวยๆนะครับ ก็เป็นแผงเกียร์ Tier 1นะครับ แผงระดับ top 10 นะครับ ที่เราเอามาใช้ เซลล์สวยไฟดีนะครับ เดี๋ยวรอชมน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเข้าตู้ control เริ่มทดสอบนะครับ ทดสอบน้ำก็ 1.5 นิ้วก็มาเต็มนะครับ มาเต็ม ตัวนี้หย่อนที่ 32 เมตรนะครับ บ่อ 4 นิ้ว เป็น 1,100 วัตต์นะครับ ตัวผอมตัวนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการน้ำเยอะนะครับ ถ้าเราใช้ตัว 750 วัตต์ น้ำอาจจะเบานิดนึงนะครับ ก็เลยจัดเป็น 1,100 แต่ว่าใช้ 3 แผงนะครับ เพียงพอนะครับ 460 วัตต์ ก็จบงานเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC นะครับ ทางอำนาจเจริญนะครับ ติดต่อจองคิวเข้าติดตั้งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0850150915 นะครับ ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ ยินดีรับใช้ครับผม